กอนนี้ฮาเลกิโกกาลเนาะตุโลมือบ้าซือกาหเราซืแฮกันนาไทยเคนสตอริตาลบลเนาะเดคยเลาลตาลบลาดีบานี้เนาะเจ็บหรือว่าซือกกาหเาซื้อฮเฮเกี้บายาเนาะอยาดูต่ไมีว่าเตตาลลลอัซียบ้าบ้าเนาะออซีอสาโนออซล้กบาโดจิเนาะไม่ว่ากลัวขวานเนาะกลทเลกลัวที่ทเเนาะ เตลุกเวนะเอาวดอเลกเร์วันี่จิบหรือเ่าเอาว W คว S นะล้วเอาวเตลอเรายา y o u t u e มีนะเอาวเมื่อเมื่อเละเมื่อเลยดูยินดีเสียบ้านเนาะอยากดูแลปุกุีเดียยังมีเว้ยนะ K F C ถอกาจลรอหน่อยแลกหน้าทัลปื้มามาเรอในย่าในยาหากัะหน้าว่าทัลป้มอะเนาะ YouTube เลิศอะมีมีแค่นี้เหรดมียิดคลบบคว้า มียบาหากันหน้าเลยกจาบ้านิเตจิฮายบานอยาหากันหน้ารักเคลือกรุรลยิบานนะดบ้านดนเนีเลยนะยัเลยว่ารักกันหน้ายังเด้อยที่เอาเลยยูทูบกอเดบเนาะเอาคนเนดดีละดีลเงเนะ่อเมที่ชาเนยแต่เลยยจีบลวนาะยิิยาลากาศชาเราะเดอว่าแต่แหกันหน้าวา้ทามนาะดปก็เล่าตลบเล่านาะ เลิฟเลต่รานเนี่ยว่าโดพมดอูราเกาเนาะและฮิวร์เนาะโพโมปาาเน่ดืออะพโมือเตออวดราลาเนะพดราลาอมือเปียะอโคเนอะโมปาเนเอรากีมาเนาะเดี๋ยวมาว่าจเขึ้จบ้าเดี๋ยวมาว่าจะคุย่ากับ้านเนาะโดราจเน่แพนิคานเน่โดราจทอร่าติแพนลุยตอรเน อเมราอุกวั้ถอยขอโอนะอเมราเล่ตูนาตดเอาไว้ดั้งนอซากว่เขียนแล้วน่ะดอเวอเลคิเน่แพ้มปาเล่ได้ลอีเนเอเอาว้มาปลอยรีปูแล้วเนาะาวทาได้ลอด้วยกันเอาว้ทาเล่ที่พาลานเนาะดอบ้านดินที่ข้อนี่เจนี่เจรรอแบบแพอโมปาอเมทีวิบลารเลานีอว้โอเลคิอาด ควรอทูรอเนาะซื้อตาบลอกเกเตกตอลใ้ปูวิคแคลล์เรเน้ยเนาะเอาว่าเราทาเลเานเดยวเนาะเอาว่าเราทาเลก็หลาดเราเนียเดี๋ยวนะเอาว่าทาทาทาด้เนเนาะเอาตว่าว่ดึกอตาแหยวนี่ก็ถิดข้าเนาะตาแหยวนี่ก็ถีบเอดือเอาว่าว่าเราได้เนอาว่าเราทีไ้ช่วยเบด้ว ช่วยไดบ้เนี่ยตาแฮตตี้เนี่ยตาแฮตตี้นี้ก็อิดเราตายันี้ก็ถทีเนี่ยกว่าเด้อเดช่วยด้แฮตตี้เล็กนี่ทีรอวพอเราาเตอร์าได้เนี่นะเตอรว่าชูบานเนี่ยกว่าเมีตาลอกลอ็นแหลเนี่ยเเกลัวว้าะเนี่ยเราเดอเอาไว้สโครท้าเราด้หรอนะเอาไว้าท้า้าไดเนี่ยเปลือนหน้ารีบเปือนหน้าพอเด้อเจสสี่ยาบ้านไว้รอตูว่เราว่าได้เนี่ยตาโยรันนี่ก็ที่เราราคาเนาะ ยูยูเราคว่าเราละเออเออได้ช่วยเบ้นแล้วล่อนเองเราเนี่ยเด้ออตุน่าไวบ้าช่วยเบ้นเนาะแกช่วยเบ้นล่อนเองหรอแต่ตุยแต่ตุยนี่ข้อเท็จเนี่ยในเสียงเราช็อดมีเลยช่วยเดอะเบ้นแนวเว็บอัปโดเราด้วยนั่นเองอัปโหลมาล็อกคิสานะเรามาแต่ตาเราด้วยมาลอกคิสาเนี่อัปปิร์ด้วเนะอัปปิร์เราพ่อแต่ว่ช่วยเราเราพกกระสุนกิจทัลีปุ่นเนี่ย กจี้ทอดฮิปูนี ach, of of ่สาด้ทหารนีมเรเนเอาไว้จี้เราได้คือเราอคูละเดก็ลาเดีะบ้านเนาะเอาไว้ปลีได้รออโมปาเนให้กจี้เราตอนร้อยชอว่าโมไปเรอเนาะก็หาก็หาเนอ่พอเมื่อเนี่ยให้เราตั้งอโมปาก็หาละอโมปาให้กี่วให้จอมนี่และวันพูหินเวลาเราตะกียเราจอลี้ลอเนาะไม่มีทหารเนี่ยเอาไวตเลยเราตั้งอโมปา้าเะอโมปาจะไปชุ่มโมบ้านนี่และนะัรแกนะ อีรอกล้วปุ๋อ่ะทาอู้อู้นวตาลอชนมีลาเมซ่าเนี่ยตาดมือดุดมาเนาะปวยมาเดือเอว่าก้าวป่วน่ะปวนเน่เดืออเม่ดำมือบ่าร้อยเดืออ้เนี่ยก้าวะทะเลคอติคุนเนี่ยอปาเดือที่อพวกก้าวทะคอติคุเนอว่าก้าวอดาขีนี่ยเว้ก้าวพอขีเดือที่ตามีกว่าก้าวทะคอติคุบ้านนี่แหละเดือ อามัวหรืว่าอภะไมตาบ้านนัเมือบวนาะตาบ้านนนไม่มื่อเด้อเคือว่ากซีปามอเนะแล้วอภูนี่น้อนี่อามีบัยญละเท่รอาบานะเตรารอาบาน่ากเส้นงานดีกมือร้อนหมดแต่มีเรปุมเ่ร้เหมืไม่อนมีบะมีไม่ไทายยาเด้ออามีส่ดูตะดูบ้านนาะแล้วก็กว่าอนี่ยกว่าโอ้ได้ะเกบาน่ะคาบัเลอร์อ้อมมีมือฮาลาอ้อมเมีเนี่ยจอ้อมมีฮาอนี่ เราจะยังได้เนี่ยอาจจะไม่ไหวพมือเดือนนะน้ใบอมดีและะ้วนะอะไรู้กไหมทหาใหญ่เด็กกว่า,าเม็ดสั้นเนี่ยเราวามาได้ซอช็อคโลตีเนี่ยกไหมหนโ่มนูกว่าก็ได้เลยเอาขติคุณอ่ะตาดึกเห็นยังไงหืมตาดึกเอ,อ,อ้อยบวาเลยไรได้สามารถที่จะนนมีอะไยได้เอาหมหรือเตาได้เลยเนะออถ้กไหาใหญ่บอมดีแล้วมมุกโคเด้อนเตอร์ลอเตอร์ามรเลยทเธอร์ ตัดเล็เธอว่านะตัวอรวอลกไปเน่ยตัดจีลับาสลาวคู่ว่านะบ้านยังชิมเล็ดไหมบล็อตเดอะอมโม่เตเตอป้าเตเตย์บลาวเตปีรานนี่เนาะเตปีอาาละเฮเกาลาวันนี้ดี๋ยช่วยบินนีร้านนี้ตาทาทาบอเนี่ยให้โยซานคอทีสตาพอเตออลิด้เนี่ยตาเฮโยรซานคอทีสเนี่ยช่วยบินอลอนลอสักคนองบ้ารึไ ตาโดมาลอในคีสานนัเลียดอมาบาราเช่วยวีช่วยนารอได้เนี่ยรอเอาใส่ทอลปูใส่เจีกลเดบุลบาดดมเปล่าได้้นใส่เลปอนสุขิเย่ได้ใสเลสิบุลบาด้าเลียดกมาได้มมเมื่อสาเลินส่ตมาลบาดนะ เม่โมปาระอืลเนี่ยแล้พอราขีดเสบ้าระล่อนข้อเนี่ยปเลยแล้วกลอบูตาตาบลเนี่ปเกลบ้านลคืนในอสตูดิโะอยเดนมอลได้วยอูลบ้ารนะบ้านลยคืนนอโซอาไว้นเม่อเลนเลลตัวข้อมาระนะอืออือแล้วนเมเมือนเฮาเลบาดูระซาจีล็อกลาดเดบูบ้ารเดิบบู้บัดกัาเล้นนะนอเมเมื่อน้อลิปู่มเมื่กนองวบ้าหรออะาระ

มัวเนี่ยื่อชิวนะมัวปันเล่ปร้เดเนาะแล่รอเนอภูมมือคอนเน่โอเลคีอนเน่มาเกวเจลละอวเจลอะไ้สี่อยาละบ้านเนาะออมัวปันเล่ะนเสตรเนแล่ละสุดมือสมือจิบลอระเนลตัวเนสงเลคีเน่ตาเกะเกี้ยวตาเรมินเนาะรอเลยด้านนีเนมือทูบัตเรียนรอเนาะว่าซื้อหกิลเดอมาวะค่เน หากิตุเลยหบ้ามือหาหลอคีนอริสนารียน่ม่อกิลอดอร์ทียผมมือแล้เนาะคือควายฮิุู่่ะดที่เราผมมือลวคือควาราโคเดที่เรามอมมือละบ้าเราแม่เลยแล้วก็เที่เาอมอ่ะโอ้ออเดอร์เลยหากรัแล้วก็เอีงโอ้แล้วก็ไม่ให้หาบลอดบลอดว่าเต้อก่าเตจุดลอเนาะ ในเตดิสองกลอตีน่ลคือด้นะเลคือเราว่าตัวแพลเนที่ไบะแต่ที่เราเดออานี่ยโนวาเลออผมเดี๋ยวช่วยไปแเน่ยแต่ตัวนันนี่ก้ทเนาะแต่ช่วยเดือยวอหลอกเลเล่ทีกลรเนาะเราเลคือได้เนี่แต่ยีดบัวแพนเนี่โอ้ได้เลยเอาหืที่กลโเบลได้เนาะเราว่าคือสาซาทอลเราไดทีกลโนนี่คนน่นาะ ว่าวัยาปาปาน่ที่จนมีบ้าเราิดว่าเราตัวบุราด้กี้คือถ้ทมเจนนีาวิชาชูด้วยและคือเจอว่าซาผมมือที่เด้นะแค่ก่อนามือหันในบอดด้วยนะอาซาสมุเมตุบานายิกสเดเมธีาชูนเกลากมมาวามามุมาบาิโอดดนะเราเลตะกดาขึดูในตะคึ้วลิระโอ้กุดเพละเาได้นะแล้คือว่าแพคุยพลนปูนเองไ เรา,าปกวาเรนพานโอไงชชิแบแรเนาะแลยอยู่ะค,ะค,นนคือได้เลยคุยแรกปุเนรอคุยแรกเนะเราได้บ้าแล้วเพื่อจะู่าเนมุกมุกโจูรกวาดเตา้คูตานข้าเนสิตรีวิวตีรอจเพนนัอ้ท่านเนาะคือคูได้ลดลูก็ับบ้าจะรอได้ละคือคอได้เมื่อตะคอือฮาวันที่ไม่ได้จจริเนาะที่ได้เนะะีนะะ่ยเดอจอร์เราไอได้ปจูกลอเนะี่ จาว่าชุกงเนี brother, God, ่ยอทิตนอันนี้ข้อเท็นช่วยเบ็นเโอ้เดตาตค่วันนี้ข้อเท็เนดอาตเรลยช่วยเราบงคนอยนเนาะพอเนบลอเดอามาบูมาบามารียมาว่าเนี่อปารราสาด้วยคือเอาว่าช่วยเบ็นเนราสมมือด้เนาะสาด้วยคือเป็นเราช่วยเบ็นเนราสงผมมือเนี่ยมีองมลปรเนสาบบพอดูมาเนาะ อาปาเดียโนควขาดกยังดเจ็บอแม่อโมกันเดเอาไว้พู้มือรูโอลบาเดวรมือลับ้านเนาะมีเดนี่ออระวิลบ้าเอาไว้บาตุรันนามะซาบาพอดมาเนาเอาอาปาเนรช่วยเป็นเนอด้วยคือซาโพลิคนี่เนเนาะมีรช่วยคนในเดนเน่ซาโพในบ้าสีเดนะซาอามนเดนี่ยเนตออเลช่วยนอำลอลบ้านเนา คุยพลัดนภาคชุย่าได้รคะคุยลดาเออย่าด้วบานีสาโพเดมมาดิวลี้ลอดเนาะไม่เม่อวัวโพลากันเนาะแต่ละเมเลยเนค่าแม่ทัศมือคือบ้าขอาจจะช่วยไปรยอกันน่ะบ้ากันจะไดะเม่ช่วยไม่ได้ตั้งเมลอมีมีข้ออาจจะตุยยอ่อย้ยนี่บ้ากันจะไดะแมแกทีจ้ากุยจ้าข้อตะลุ่ยตะเลยช่วยแต้ก่อนเนะเนี่ย โอ้กเน่ัดีกว่าเว้ัสิรบานอะว่าสิเนาะว่าพติลับเานะกับแม่ฮกี life. Life like ้ตายนเลยเนาะม่เมือเวด้แม่อมอร์กันเนาะชมัร์ลาปนเนาะับานโดมีเดนยอร์วิบยี่ยี่ลอเดอโคสติเวราปูเอแต่นี่นล้อเลนี่นะอมสซีม่มปานเกมตะ เพ่เพ <S 々> ื <ünd> ่อพักาเตปยาขันม้อาอโมเดมอเอาละตาเกขัเนเปปชุโมลตาเลบลอนนะนาิดิเนี่ยฮเกี้ยตาเพ่นี่คีโทแยกยาแตชิลุยเนี่เนาะได้สาวพัลาเตปยาหรอกี่กันเนเนาะอโมเดเพ่เตระขานเนาะเอาเอ่อเมเมตานี่อะไรออมัวอมูบาฮารีิ่นมอตาอว้ปัเตราบุเนี่คีนี่ไม่เล็กน่าเลยใหเตเขม เดาตาลเล่ตาลวกรตา้ลเลาเนี่อาบ้าสุด้ายเชอต่อเปลนนี่เลยมาเกตา้ลิเลเลยอยาดยึดสยบานะเอาไวถาเตลยึเตก็ฟลาเดนเนาะอเลิบเปลอตัเลลานี้ยึดไปยังละตา้งเลิบเปล่าก็เล้าเลยนะยึดวยังละตา้งเลิบเปล่าแบบนั้นก็เสียดเผื่อเตอราโอ้ยยี้ย่ลอยตา้งเลิเปล่ารัดเปลาอย่าเนาะดิโซเอาไว้แบบชิวชิวแต่เนี้ยซ่าเนี้ยด่นาะชิวชิวเราสอสอเดอย အော်ဒါတော့ဟာတူတူပါလား။အိုးရေရေလာဦးရယ်ဘလောက်ရှင်နေနာ။မိရော့ဒူလာသနာဘာဘာဝါဆညာပန်းနော်။တော့တတ်တလပ်လက်တလီနာ။အတော့တလပ်လယ်ကတလီဒီပေးလာနာတပ်လီလား။